สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีครับ สวัสดีครับยังมนชีวิตคนไตยต่างแดนนะครับวันนี้ อ่าได้ผักนิมอ่อนมาอีกแล้วนะครับ มนจะทำเป็นผักนิมแอปใส่ปลา นะครับ ปลานาปลา อ่าปลาขอนในนาอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ ว่าอะไรมานิดนึงก็เดี๋ยวว่ามนก็จะเอาใส่ปลาครับเนาะ ผักนิ่มเนี่ยมันคล้ายๆมันอยู่ตามภูเขานะครับตามห้วยอะไรเงี้ย แต่ถ้าเกิดว่าไม่ป่าไม่แก่มากๆนะมันก็จะไม่มีผักนิ่มให้กินนะครับ ผักนิ่มเป็นที่ผักที่ชาวบ้านเขานิยมกินกันนะครับ แล้วก็เป็นยาสมุนไพรด้วย เป็นแล้วก็เป็นอ่ากินแล้วการขับถ่ายก็ดี แล้วก็เป็นยาไทรอยด์ อะไรอย่างนี้นะครับ แต่ว่ามนก็ไม่รู้เหมือนกันว่ายารักษาได้จริงหรือเปล่าแต่ว่า มนรู้แต่ว่ามันอร่อยอะครับนะ แต่ว่ามันอร่อย เจ้ากองตุปนก็มาอีกแล้ว ที่นี่มนก็จะ เด็ดเอาไว้อ่อนๆแล้วก็ ยัดอ่อนๆนะครับ แล้วก็จะมีถั่วเน่ามะเขือเทศ ปลาแล้วก็ หมกใส่ใบตองหอมๆนะครับ มันก็จะเอาใส่แบบนี้ ต้องกินผักกินอะไรบ้างนะครับถ้าเกิดกินแต่ เนื้อสัตว์มากๆบางที อายุมากขึ้นมันก็จะการขับถ่ายจะยากนิดนึงนะครับแต่ส่วนมวลนะไม่มีปัญหาหรอก กินอะไรได้หมดเลยถ้าเกิดว่าไม่เป็นไข้หรือว่าไม่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ กินได้หมด มันจะขออนุญาตอ่าขออนุญาตเล็ดให้มันอันนี้ก่อนนะครับไม่งั้น คลิปมันก็จะยาวเกินไปเนาะแล้วก็จะเป็นช่วงเป็นช่วงมันก็จะสต็อปแล้วก็จะ มาให้ดูว่าขั้นตอน อ่าทำห่อใส่หมกปลานั่นเป็นยังไงนะครับพี่น้อง ก็ เด็ดเรียบร้อยแล้วก็ไปล้างทำความสะอาดมาแล้วนะครับอู้ฝนก็ตกอีกแล้ว แล้วหลังจากนั้นมันก็จะใส่มะเขือเทศด้วยนะครับ ใส่มะเขือเทศลงไปในนี้เลย
Boy, boy.
มาปักจุดพอมา
จะมันกลัวอ่ะ
จะอยู่แค่นั้นมันนะครับเอาขึ้นแล้วนะ
กลัวเอง ใช่ก็แล้วอ่ะ
นี่แล้วก็ใส่ถั่วเน่านะฮะ แล้วก็จะมีชูรสนิดนึง เกลือค่ะ แล้วมินด้วยมินหวานมินมา เอาเกลือใส่เหนียว จากนั้นก็จะมีปลานะครับ ก็จะเป็นปลาหลดแบบนี้ดูดินะ ขมิ้นด้วย ที่จะ นี่เราจะขยำขาลงก่อนนะคะ แล้วก็จะใส่น้ำมันพืชลงไปนิดหน่อยค่ะ ก็จะให้มันเหนียว
ว่าก่อนนะมันเป็นนักขยะมากเราถึงเพียงน่ะ
ทีนี้ตอกเดียวของหมัดดังล่างนะ
ไม่หนักไปเอา
ปลามาแข้งมันก็เลยนะ แข้งแข้งยัง แล้วก็ใส่เรียบร้อยนะครับมันก็จะใส่น้ำมัน
ก็อยาก
ก็ปรุงเข้ามา แล้ว นี่ก็พอครับ
น้ำน้ำน้ำแม่มา
อืม จากนั้นก็เอาไปย่างเอาพริกออกมาเกีย นี่เรียบร้อยนะทีนี้ผมก็ไปย่าง หอมๆนะครับเดี๋ยวเรามากินกันโอเคเลย
ทีนี้
นี่มากครับพี่น้อง สุกแล้วครับผักนิมแอปของเรา หรือว่าหมกผักนิมนะครับ
นี่แต่นั่นนี่ไหม
แมวแมวหมูแกงนั่นแมวหมู
ผักนิมแอปผักนิมแอปแล้วก็มีน้ำสด ผักลันเตาแล้วก็ใส่เนื้อไก่ด้วยนะครับ มันมีชั้นข้างล่าง
แมวตุ๋นไหน
ไม่เป็นนันแต่เปิ้นยื่นเอามันจังเอาไอ้กวาง
อืมอร่อย
เราย่ำคนก็
ขอมาคำ
มัน
วันนอนกับมึงมึงก็
เขา มันปันเขา
ให้ไปเล่นปอนอ่ะ นี่อยู่หน้ากองก็อยากอยู่ต่อตั้งมือ
เผ็ด
เฮ้ย นี่นายยาเก่ง
มันคือจริงอ่ะ ต้องถึงบ้าน ทางไหนกันนะ
อืม
ต้องถึงห้างเนาะ ก็
อร่อยมันมัน
เขาแม่
เนื้อปลาหลบ
จำไหม
กินข้าวปลามอน มันคือกินข้าวจังวัน
เชียงรถไม่สุกาวเนี่ย เชียงรถไม่สุกาวเนี่ยก็กินสิ กา
แล้วมันก็จะกาค่ะ
กา หานั่นกับพวกนั้น ยาอะไรนำขึ้นนั่นน่ะ มาเขาว่าพันนิ่มแอบอ่ะ พันนิ่มแอบแหปลา พันนิ่มแอบ แล้วก็พักคำแถวนี้กันเต็มคำว่า
แต่มันเปิดเปิดใจน่ะต้อง
พันนิ่มแอบ อืมมาจิ้มอะไรบ้างมัน
มันปังแหละ มันงงปะ มันคืออะไรพังเป็น มันคืออะไรพังหรอประมน อะไรพัง มันคืออะไรปานก้อยประมนเป็นปลา
ปลาก็ตัวเยอะนะไม ลูก
นั่นไอ้อันกันน่ะ
อืม
เข้า
ผักน้ำเปล่า
ปอนมันพันเข้านั่น
มันปนออกเลยอ่ะ มันปนออก
เอาไปกลุ่มเขา
มันปน
นั่นน่ะ นี่ไก่ยำเกลือมันไก่
ปะมา
ไม่เนื้อหาดอก
ไข่ใส่ลามาเป็นเรื่องใส่ผัก
อืม พี่นั่งช่วยเหรอมัน
เออก็ลืมเอาเปี้ยง
มาปั่นเป็น
ยาวอ่ะ
มาปั่นเป็นหวยอ่ะ
เปี้ยงเดี๋ยวเรามา
ยังอ่ะ
มาว่ากับจังผัก
แป๊ม เขาช่วยใช้เหมือนมันไม่ได้เปลี่ยน แป๊มอ่อน ไอ้ปลามันเปลี่ยนไปไหน
ยังไว้
แป๊ม ยาวอังไต
รายการเรายังไม่ได้ละลินอ่อนลินดวงเลย
อืม
เด้ออะไรนี้
รถเตือกถ้วยห้องไอ้ตั้งอันมันเนี่ยสวยนั่งออกคนก่อน เออเดินห้องไอ้ตั้งเดินห้องเดินเอาไอ้ตั้ง
เด้อ ตั้งแต่ในหกถึงหนาไว้
อืม คำดินอ่ะนะคำนั้น เงาจางเงาเยอะ
มันแคบมันคือหาเพิ่มนิดหน่อย
อืม กลางนี่เขา นี่เขากลาง
ได้ปลาลงให้ละ
อืม อร่อยอ่ะ ผักนิมแอปมาถึงด้วย
ไผ่นั่นเลยแข็ง
มาด้วยทำบ้านวันด้วย
นะ
นี่น่ะ
ย้อนอินลงว่ามีก่อ
เรื่องน่ะก็เป็นพวกหมอซอกเนี่ย
อร่อยได้ได้หนาหนาวอ่ะ มันเก๋ มันเก๋นำหนาลง
อืม ไม่เอาหนุ่ม <coughs> เอาหนุ่ม
น้ำหนาไม่เจอ
เอาหนุ่มไม่แต่ว่าบ้านเก๋นะบ้านทำ
มันเก๋น้ำหนาว่ะ
มันก็หาซึกบนถุงนี้จะไอ้กองหลายไอ้ไอ้ ไอ้หมอ ถุงนี้แบงหน้าให้ยังไปเลย
ถูกมีแบงค์มาเหรอ
อืม
ห้าเฮียซ้าย จ้างกาก็ไปกาก็ได้หมู จะเขาอ้างลูกก็ดีก็ให้
มันมันป้องอ่ะไอ้มันใช้มันตั้งเด็ก
ชอบติดนี่ติดคอแล้วน้องสาวที่นี่
อืม
มันมันต้องมีข้าว
ไปดูก่อนนะ
ปลาหมึก
เดี๋ยวปีนไปตักมา
ปะ ต้องไปป้าเขา ต้องไปป้าเขาปลาหมึก
ครับ โอเคครับพี่น้องเมื่อชีก็ได้ดังแดงก็จะลาพี่น้องไว้ก่อนนะครับสำหรับคลิปผักนิมแอปนะครับ อร่อยมาก
ปลาปลา
ๆแต่ว่าวันนี้หมนต้องไปในเมืองนะครับก็เดี๋ยวรีบไปหน่อยเนาะ อร่อยอ่ะ
ปลา
จริง
กินปลาปลาหมึก
ๆแล้วก็ขอบคุณที่ติดตามด้วยครับเออเดี๋ยวป้าไม่แค่อ่ะ
ขอบคุณค่ะ